ชุดอ่างล่างนะครับ เราถอดออกมาเราก็เจอเศษชาร์ปนะครับ นี่ฮะเป็นทองเหลืองทองแดงนะครับ ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะวันนี้เรามี Ninja 300 คันนี้นะครับ น่าจะเป็นปี 15 นะครับ คันนี้มาจากสมุทรปราการนะครับ มีการก็คือลูกค้าแจ้งว่าน่าจะชาร์ปละลายนะครับ และที่สำคัญก็คือลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งไปซ่อมชาร์ปมา เมื่อ กลางปีที่แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะขี่มาได้ไม่นานก็ชาร์ปละลายอีกแต่จริงๆ ผมมองว่า น้ำมันเครื่องลูกค้าไม่ได้ดูแลนะครับ ผมมอง ว่าน้ำมันเครื่องมันขาดค่อนข้างเยอะนะครับ ปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งนะ แล้วก็ขี่ ไม่ได้ใส่ใจมากเท่าไหร่ อันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีเลยนะครับ จริงๆเราควรจะเช็คน้ำมันเครื่องของรถด้วยนะครับ โดยเฉพาะค่ายคาวาเนี่ย ค่ายนี้ค่อนข้างจะ มีอาการก็คือน้ำมันเครื่องชอบหายนะครับ ไม่แน่ใจว่า มันหายไปได้ยังไงนะครับ เพราะเจอหลายๆรุ่นทั้งพวกตระกูลรุ่นใหญ่ก็มีพวกเวอร์ซีสอะไรพวกนี้ก็หายเหมือนกันนะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมชาร์ปคันนี้กัน Ninja 300 ปี 15 มิสแกรนสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงดูนะครับว่าชาร์ปละลายเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละครับ เสียงก็ประมาณนั้นนะครับ ชาร์ปละลายนะครับ นี่นะฮะเราถอดชิ้นส่วนต่างๆออกมาแล้วเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องมามีน้ำมันเครื่องแค่นี้นะครับ ยังไม่เต็มก้นถาดเลยนะครับ แล้วก็ดำมากด้วย น้ำมันเครื่องของเจ้านินจา300คันนี้นะครับ สาเหตุที่ทำให้ชาร์ปละลายก็น้ำมันเครื่องแห้งนะครับดำปี๋เลย ไม่ต้องสืบนะครับแบบนี้เราก็ลุยกันต่อเลย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.
ชุดอ่างล่างนะครับ เราถอดออกมาเราก็เจอเศษชาร์ปนะครับ นี่ฮะเป็นทองเหลืองทองแดงนะครับ ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ กองฝักบัวนี่ก็เห็นมีเศษคราบกาวทาประเกนตันด้วยนะครับ ตอนแรก ถอดชุด ข้อเหวี่ยงออกมาก็จะเห็นชาร์ปละลายอยู่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่สูบที่2นะครับ นี่ละลาย นี่ฮะชาร์ป สภาพตามนี้นะ ละลาย แต่สูบที่1อ่ะ ตอนที่ผมเขย่าก่อนที่จะถอด นี่ก็หลวมหน่อยนึงนะครับ คลอนได้ ล้างทำความสะอาด สั่งอะไรเช็คข้อเหวี่ยงดูก่อนว่าได้ค่าหรือเปล่า ชำแหละเครื่องออกมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องค่อนข้างจะเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันมีรอยไหม้ นี่ฮะ ชาร์ปละลายไป1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คข้อเหวี่ยงแล้วก็สั่งอะไรนะครับ เครื่อง Ninja 300 นะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีอะไรมาแล้ว ล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะฮะ นี่เป็นชุดอะไรก็จะมีพวกประเกนแล้วก็นี่ชุดชาร์ปทั้งนั้นเลยนะฮะ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile
เมื่อวานเราประกอบเครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ วันนี้เราก็จะมายกเครื่องขึ้นนะฮะ เจ้านินจา300คันนี้ฮะ มาลุยกันเลยครับ จะได้เสร็จจบงานปิดจ็อบอีกคันนะฮะ
till I look away. But I've known you too long, it Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
นินจา300คันนี้เราก็ประกอบเครื่องเสร็จยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็ใส่น้ำมัน flushing ลงไปเราจะทำการ flush เครื่องหนึ่งรอบก่อนนะครับแล้วค่อยใส่น้ำมันเครื่องจริงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะตอนนี้ไม่มีเสียงดังของเจ้าชาร์ปแล้วนะฮะ เราจะ flush เครื่องทิ้งไว้ประมาณสัก3นาทีถึง5นาทีนะครับ แล้วก็มาถ่ายออกแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องจริงลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับเจ้า Ninja 300 2015 สีเขียวคันนี้นะครับที่มาจากสมุทรปราการนะครับคันนี้ชาร์ปละลายนะครับใช้เวลาทำจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ3วัน ก็รวมทั้งรออะไรด้วยก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับคันนี้ แต่ที่นานก็เพราะว่า รถเนี่ยต้องรอคิวนะเพราะว่าค่อนข้างจะคิวเยอะในร้านนะครับ มีรถผ่าเครื่องทั้งนั้นช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยโชคดีที่คันนี้เนี่ย ข้อเหวี่ยงใช้งานได้นะครับ ค่าของข้อเหวี่ยงยังได้มาตรฐานอยู่ไม่เล็กเกินนะครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็เปลี่ยนชาร์ปคันนี้ก็ เสียค่าใช้จ่ายไปก็ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ เผื่อใครสนใจส่งซ่อมเรื่องชาร์ปละลายของ Ninja 300นะครับคันนี้ ราคารวมเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ประมาณ13,000 13,000 14,000ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละรวมทั้ง ชาร์ปชุดประเกนน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ล้าง flushing ให้อีกด้วยคันนี้มีทำระบบไฟท้ายด้วยนะฮะ เพราะตอนแรกเนี่ยลูกค้าแจ้งมาว่าไฟท้ายเนี่ยมันค้างไฟเบรกมันค้างนะครับตอนนี้เราแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ส่วนใครที่สนใจส่งซ่อมนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะ ทุกค่ายทุกคันสำหรับ Big Bike นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ